เรามาถึงสถานีมหาชัยแล้วนะครับ สวัสดีครับ ตาตี่มีทริปกลับมาอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะไปเที่ยว นอกกรุงเทพกันที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ เราจะเดินทางโดยรถไฟ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปเที่ยวแบบประหยัดประหยัดได้ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างที่สมุทรสงครามนะครับ ไม่รู้ว่าไปถึงแล้วจะมีรถสาธารณะให้เราได้เดินทางหรือเปล่านะ ติดตามรับชมกันนะครับ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อันนี้ไป มหาชัยใช่ไหมครับ คนละสิบบาท โอเค เราก็มาทันรถไฟรอบ เจ็ดโมงสี่สิบ นะฮะ พอดีเลย ก็อันนี้เดี๋ยวรถไฟจะไปที่มหาชัยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะต้องนั่งเรือข้ามฟาก แล้วก็ไปต่อรถไฟทีหนึ่งเพื่อจะไปตลาดร่มหุบนะครับ ก็อันนี้ตั๋วไปมหาชัยคนละสิบบาทนะ เดี๋ยวไปดูกันว่า ไปถึงตลาดร่มหุบแล้วเรา เราจะเดินทางไปยังสถานที่อื่นๆยังไง วันนี้ตั้งใจจะไปตลาดน้ำท่าคาด้วย แต่ไม่รู้ว่าเราจะมีรถไปไหม ไม่เคยไป ปกติก็จะขับรถไปเนาะ อ่า เดี๋ยววันนี้ลองดูว่าขนส่งสาธารณะที่สมุทรสงครามเป็นยังไง นะครับ ตามไปรับชมกันเลย เป็นการเที่ยวเที่ยวราคาประหยัดสำหรับวันนี้นะครับ เรามาถึงสถานีมหาชัยแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาจากสถานีวงเวียนใหญ่หนึ่งชั่วโมงเป๊ะเลย เดี๋ยวเราจะต้องไปนั่งเรือข้ามฟากซึ่งไม่รู้อยู่ตรงไหน อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวถามชาวบ้านเอา ก็เดี๋ยวเรา เดินทางไปท่าเรือกัน คือถามแม่ค้าแถวนี้แล้วเขาบอกว่าให้เดินอย่างเงี้ยยิงยาวทะลุไปเลย นะครับ สุดแล้วเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายจะเจอท่าเรือเจอเจอท่าน้ำ น่าจะทางนี้นะ คนมหาชัยใจดีนะถามทางบอก เต็มใจบอกทางกันหมดเลย เดินมาทางนี้อ่า มาทางหอนาฬิกา เราเดินมาตามทางเจอหอนาฬิกานะครับก็เป็นจุดขึ้นท่าเรือพอดี เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วแล้วก็นั่งเรือข้ามฟากกัน เรือก็มีตลอดนะ ก็พี่คนขายตั๋วเขาบอกว่า เรือมาทุกสิบนาทีรอไม่นานนะ คนละสามบาท ไม่แพงเลย อ่าโอเคขึ้นเรือแล้วครับเดี๋ยวรอเวลาเรือออกนะ
ไปหามคนเดิน
นู่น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  โอเคนะครับเราข้ามท่าเรือมาแล้วเดี๋ยวเราไปหาสถานีรถไฟ บ้านแหลม เพื่อจะไปตลาดร่มหุบกันนะ โอเค นี่เราเป็นทางเดินออกจากท่าเรือนะโอ้ มีป้ายบอกทางไปสถานีรถไฟด้วยง่ายเลย โอเคนะครับ สถานีรถไฟที่เราจะไปเนี่ย ก็เป็นสถานีรถไฟบ้านแหลมนะ ออกมาจากท่าเรือก็มีป้ายบอกเลย เดี๋ยวเราข้ามถนนไปกัน เอ่อ รอบรอบเที่ยวรถไฟนะ ที่จะไป เอ่อแม่กลองนะ ไปตลาดร่มหุบอะครับ ก็จะเป็นรอบ สิบโมงสิบนาที ซึ่งเรายังมีเวลาเหลือเฟือเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าแถวสถานีมีอะไรให้เรากินไหม นะครับ คือถ้าไม่มาชนกับรอบนี้ เราจะต้องออกรอบเช้ามากเลย คือ เราต้องขึ้นรถไฟที่วงเวียนใหญ่รอบ ตีห้าครึ่งอ่ะ แล้วมันเราจะถึงจะทันเที่ยวรอบของรถไฟทางฝั่งท่าฉลอมเนี่ย ในรอบเช้า นะครับ น่าจะเจ็ดโมงกว่าหรือไงเนี่ยฮะ แต่พอดีว่ามันมันมันเช้าไปเนาะ มารอบนี้ก็เราจะได้รอบรอบรถไฟสิบโมง สิบนาทีไปถึงที่นู่นก็สักสิบเอ็ดโมงหน่อยๆนะฮะ
มีหลายฝาท่อมากเลย
อ๋อมีฝาท่อ ไอ้ยะแถวนี้ไม่ธรรมดา มีกิมมิคปลาทู
เอามือ
ปลาหมึกก็มาครับ แถวนี้ขายพวกอาหารทะเลตากแห้งนะ นี่ไงปลาหมึกปลาหมึกบดแห้งก็ไม่ต้องซื้อออนไลน์กันโอ้โหเดินเข้าเลยเลย ใจเย็นเดี๋ยวขา ฝั่งนี้ก็ เรียกว่าท่าฉลอมนะครับ เคยฟังเพลงเก่าๆสมัยเด็กๆนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่มาท่าฉลอม โอ้ มันเป็น feel เออมัน feel good จริงๆนะนั่งรถไฟ สองข้างทางก็เป็นชุมชนแบบติดกับตัวรถไฟเลย แล้วก็นั่งเรือข้ามฟากเห็นชุมชนโอ้
สองมากเลย
มันมีเสน่ห์นะ
ตู้ด้วย
หืม เออตู้น่ารักจังเลยอ่ะ
ตู้รถไฟ
<laughs> ทางมันยาวเนอะเราก็ไม่มั่นใจก็ถามชาวบ้านนี่เราจะต้องเดินทะลุวัดนี้ไปเลยเดินตามถนนเส้นนี้ไปเรื่อยๆ ทะลุวัดแหลมเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวเป็นฟุตบาท นะสถานีรถไฟนี่ อ่า
อ๋อ
เลี้ยวขวานะไป ไปทางวัดไปทางพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆ
ไปดูในร่ม เขาร่มเขาร่มให้หนู โอ้โห
โอเคนะครับเดินมา เจอรางรถไฟแล้ว อ่าเจอป้ายแล้ว
นี่ไงรางรถไฟ
อ่ารางรางรถไฟแปลกตรงไหนล่ะ <laughs> เหนื่อยไหม ร้อนเปล่า
นี่
เราก็มาถึงจุดขายตั๋วแล้วนะ อ่า เดี๋ยวเขาเปิดขายตอนเก้าโมงครึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวรถไฟออกสิบโมง ไม่แน่ใจว่าจะต้องซื้อตั๋วขึ้นไปไหม ไปซื้อข้างบนรถไฟเลยได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ข้างๆกับสถานีรถไฟนะ ข้างหน้า อยากให้ดู ก็เป็น ท่าน้ำ อากาศ อากาศดีนะครับ ก็อาหารการกินแถวนี้ก็จะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวนะ ถ้าฝั่งชาติฉลอมเนี่ย ก๋วยเตี๋ยว ข้าวเหนียวหมูปิ้ง อาหารตามสั่ง ประมาณนี้นะ อ๋อ ร่มรื่น ร่มรื่น อารมณ์ป่าชายเลนนี้เหรอ อ่า อ่า โป๊ะเรือสีชมพูชมพูนะ ลงไปไม่ได้เหรอ <laughs> เท่าไหร่เอ่ย
เดี๋ยวทราบครับที่นี่สถานีบ้านแหลมที่นี่สถานีบ้านแหลม ผู้โดยสารจะลงกับขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน นำลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนและถูกต้องครับขอบคุณครับ
อ่ะโอเค รถไฟจากบ้านแหลมจะไปแม่กลองมาถึงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ค่าตั๋วคนละสิบบาทเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะไปถึงแม่กลองกันกี่โมงนะ ตามตารางก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวไปเที่ยวกันครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงสถานีรถไฟฟ้าแม่กลองนะครับ ตลาดร่มหุบนะโหเมื่อกี้นี้ Amazing มากเลย ชาวต่างชาตินี่ยืนรอโบกมือ Hello say hello กัน โอ้ไม่ไม่น่าเชื่อ ทุกคนดู happy มาก ๆ เลย ฮะเดี๋ยวเรา หาทางไปเที่ยวตลาดน้ำท่าคากันดีกว่า เพราะว่าจากตรงนี้ไปทั้งตลาดน้ำดำเนินสะดวกก็ได้ ไปอัมพวาก็ได้มีรถมีรถโดยสารไปแหละ แต่ว่าเราเคยไปมาแล้วเนาะก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปตลาดน้ำท่าคากัน แล้วก็ถ้าสามารถเราก็อาจจะไปวัดจุฬามณีกันต่อนะ โอ้โห ที่นี่มันคิดอะไรกันขนาดนี้ อ่ะโอเคเรามาหารถสองแถวหน้าธนาคาร ทหารไทย ใช่หรือเปล่ามาดูกัน มีรถไปตลาดน้ำท่าคาไหมครับ
ต้องเนี่ยต้องให้เขาเข้าไปส่งอะ เพราะว่ารถโดยตรงไม่มีไม่วิ่งวันนี้
อ๋อวันนี้ไม่วิ่ง
อันนี้จ้างเขาเข้าไปส่งได้
อ๋อ
ไม่มีหรอกมีคันนี้คันเดียว
คือถ้าเข้าไปส่งผมก็ออกมาไม่ได้ <laughs> เพราะมันไม่มีรถใช่ไหมมันก็ผมก็ออกมาไม่ได้
อ๋อใช่ต้องต้องหาทางออกมา
โอเคโอเคขอบคุณครับ งั้นเราไปวัดจุฬามณีแล้วกันเนาะ <laughs> โอเคนะครับก็ไม่มีรถไปตลาดน้ำท่าคาโดยตรงนะต้องจ้าง รถสองแถวเนี่ยเขาขับเข้าไปอีก ก็ เราเปลี่ยนไปวัดจุฬามณีเลยแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวก็เราก็กลับมาเดินตลาดร่มหุบ นะวันนี้อากาศร้อนมากเลย ตามไปเที่ยวกันนะครับ
เตรียมตัว
อ่าเอาละครับตอนนี้ รถสองแถวมาจอด มาจอดให้หน้าวัดจุฬามณีแล้วนะครับ เราก็อ่ะเขาจอดฝั่งตรงข้ามเนาะ
วิ่งได้ปะ
เดินได้เป็นดอกไม้
โอ้ใช่ใช่ตรงนี้ตรงนี้
นะ เดี๋ยวแวะซื้อดอกกุหลาบหน่อย
มีมีกี่ดอกมากคะ
ก็ไม่ยากเนาะ การเดินทางแต่เสียดายครับไปตลาดน้ำท่าคาไม่ไม่มีรถ เข้าไปโดยตรงนะ เหมือนก็ต้องโทรเรียกเขาอีกทีนึง ให้เขาเข้าไปส่งให้เขามารับ นะ ก็เลยไม่ไปดีกว่าวันนี้อากาศร้อนมากด้วย <laughs> เดี๋ยวเรา เที่ยววัดจุฬามณีแล้วเมื่อกี้ ลุงที่อยู่บนรถสองแถวด้วยกันก็บอกว่าเนี่ยข้ามไปฝั่งตรงข้ามวัดจุฬามณีมันจะมีถนน เดินเลาะไปอัมพวาได้เลยเพราะจริงๆจากตรงเนี้ยห่างอัมพวาแค่ประมาณไม่ถึงสองโลหรอก นะก็เที่ยวอัมพวาต่อได้เลยนะแต่ว่า อัมพวาเราก็ไปมาแล้วนะครับ อ่ะ ก็ไปดูคลิปเก่าได้นะครับเราเคยทำคลิปพาไปเที่ยวอัมพวากับดำเนินสะดวกมาแล้วเดี๋ยววันนี้จะเที่ยววัดจุฬามณีแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวตลาดร่มหุบกันครับผม อ่า
นี่ร้อนสิพี่ติ
<laughs>
ไม่มีร่มนี่สิ
เดินเข้ามาก็จะควันควันฝุ่นๆหน่อยนะ
แต่ว่า
โอ้ของขายเต็มเลยตรงลานจอดรถ ก็ แนะนำนะถ้าจะเดินทางแบบไม่มีรถเนี่ยพกร่มมาสักหน่อยจะดีมากๆเลย
ดอกไม้ตรงนี้ก็งาม
โอ้ดอกไม้มีขายเยอะแยะเลย อันนี้ซื้อมาเมื่อกี้เท่าไหร่นะ
เก้าดอก
เก้าเก้าดอกหนึ่งร้อยบาทพร้อมเทียนเอ้ยพร้อมธูปธูปเทียน จะบอกว่าเมื่อกี้ซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยบาท เดินเข้ามาที่จอดรถเจอแปดสิบบาท ไม่รู้เข้าไปข้างในจะถูกกว่านี้อีกไหม
ไม่ใช่เขามี
<laughs> เพราะงั้นอย่ารีบอย่ารีบนะ
เขามีแบบสามดอกห้าดอกเก้าดอก
ค่อยๆดูค่อยๆดู นั่นแน่ <laughs> อ่าด้านในวัดก็มีดอกไม้ธูปเทียน ให้บูชาเหมือนกันนะครับ แต่ว่า พอดีคุยกับพี่ๆที่อยู่บนรถสองแถวนะเขาบอกว่าซื้อเองดีกว่าเพราะว่าดอกไม้อันนี้เดี๋ยว เราทำบุญแล้วเราก็ไปบูชาใช่ไหมเดี๋ยวเขาก็เอาดอกไม้มาเวียน ให้บูชาต่อ ก็แล้วแต่ความเชื่อนะบางคนก็รู้สึกว่าเออเราซื้อมาเองเราก็โอเคกว่า ครับ บอกขั้นตอนหน่อยซิมาวัดจุฬามณีจะ บูชาใช้อะไรบ้าง
มีดอกไม้เก้าดอก
อ่าดอกไม้เก้าดอกนะครับมีธูปและเทียนสีแดง
นะครับ ไปที่วัดจุฬามณีโดยตรง ได้เลยนะครับ ตรงนี้มีทั้งหมดสามปางเลยทีเดียว
ที่มากราบขององค์ท้าวเวสสุวรรณเอาไว้
กลับคืนไปติดตัวติดบ้านติดหลังคาได้เลยเมื่อ
ครับเราก็สักการะท้าวเวสสุวรรณแล้วก็เสี่ยงเซียมซียักษ์ กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ก็เดี๋ยวเราคงจะกลับไปที่ตลาดร่มหุบแล้วก็ไปเดินตลาดร่มหุบกันนะครับ ไปถ่ายให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ เรารอรถจากหน้าวัดจุฬามณีนะแล้วเราก็มาถึงตลาดร่มหุบหรือตลาดแม่กลองนะ ตอนนี้ก็อยู่ในตลาดสดนะครับเมื่อกี้โชคไม่ค่อยดีคือมาถึงหน้าปากซอยแล้วปรากฏว่า รถเพิ่งไปก็เลยใช้เวลารอประมาณสามสิบห้านาทีนะครับกว่ารถอีกคันจะมา ก็ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องเวลาก็ ก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่ประหยัดนะครับเพราะคนละสิบบาทเท่านั้นเอง อันนี้เค็มไหมครับ
อันนี้เค็มเค็มค่ะ
เค็มเนาะ อันนี้นะครับก็คือตลาด ร่มหุบนะครับในตอนที่รถไฟยัง ไม่มาที่ชานชาลานะ ก็ร้านขายของก็ ขายกันชิดรางรถไฟอย่างนี้เลยแล้วก็กาง กางเต็นท์กางผ้าใบกันเต็มเลยนะ เออ ต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นปลาทูเนี่ย ซื้อในตลาดสด ถูกกว่าประมาณสิบบาทเพราะเมื่อกี้ กล่องละร้อยในตลาดเมื่อกี้ซื้อมากล่องละเก้าสิบ ประมาณบ่ายสองโมงครึ่งรถไฟก็จะมานะครับตามตารางเวลา ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายสองนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามารอดู รถไฟมากัน แอบเขารอถ่ายกันหมดแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาทอถ่ายด้วย
如有问题，请拨打幺幺五五旅游警察。
โอเคนะครับก็รถไฟขบวนนี้ก็เป็นขบวนที่เราจะนั่งกลับนั่นแหละรอบบ่ายสามโมงครึ่ง อ่า พอรถไฟออกไป อ่า เขาก็กลับมากาง ผ้าใบกันเหมือนเดิม ตอนนี้เรามานั่งกิน หาอะไรกินนะเนาะรอเวลาบ่ายสามโมงครึ่งเราจะกลับ บ้านกันแล้วนะฮะ ก็อันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาเนาะเห็นคนเยอะดีน่าจะอร่อย มาเมนูชามแรกเกี๊ยวน้ำ นะ เดี๋ยวให้คนสั่งชิม นี่ก็เป็นเย็นตาโฟนะ อ่ะชิมหน่อยสิ ชิมก่อนบอกท่านผู้ชมก่อน <laughs> อ่ะ ปกติตาตีชิมวันนี้ให้ กอรี่ชิมมั่ง <laughs> มือสั่นเลยหิว เป็นยังไงเป็นยังไง
ร้อน
รสชาติรสชาติ
อร่อยกลมกล่อมดีค่ะ
อ่าชิมอันนี้ให้ด้วยสิ
หืม
ชิมอันนี้ให้ด้วย ชิมอันนี้ให้ด้วย อ่า ชิมให้ด้วย
ชิมอะไรดีคะปุ้ม
ชิมแบบไม่ต้องปรุงนี่แหละ อืม ถ้ามันอร่อยมันก็ต้องดี ดูดูเขาชิม ดูเขาชิม ชิมลูกชิ้นปลาเรา <laughs>
อืม
อร่อยเหรอ <laughs> โอเค โอเค
อ๋อคืออร่อยมากเลยเหรอเนี่ย
ก็ นะครับ เขาก็การันตีแล้วว่าร้านนี้อร่อย ผมไปทานแล้ว เนื่องด้วยความอร่อยนะครับ <coughs> สั่งเพิ่มอีกชาม โอ้ อร่อยมาก อันนี้เดี๋ยวสั่งต้มยำให้ชิมให้ดู เมื่อกี้นี้โต๊ะข้างๆก็ลงความเห็นเดียวกันนะ อร่อยไม่ต้องปรุง เนี่ย แล้วอร่อยจริงๆนะ อืม เนี่ย คุณดูสภาพชามผมว่าเย็นตาโฟ นั่นน่ะ อันนี้พี่อดข้าวที่ไหนมา <laughs> อืม โอเค เดี๋ยวผมทานแล้ว แล้วผม เดี๋ยวผมไปถึงมหาชัย ผมอาจจะมีแวะกินอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะรีวิวให้ดู ถ้าได้แวะนะ นะครับ อย่าลืมติดตามกันต่อนะ อย่าลืมฝาก Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่ Subscribe โอเค
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything.
ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีบ้านแหลมแล้วนะครับ ก็เราคิดว่ามันยังเพิ่งจะสี่โมงครึ่งอยู่เลย ก็ใช้เวลาเดินทางหนึ่งชั่วโมงเนาะ แล้วก็เราก็คิดว่าน่าจะไม่ได้เดินมหาชัย เพราะว่าร้านอาหารสตรีทฟู้ดอาจน่าจะยังไม่เปิดนะ หรืออาจเปิดยังไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวเราก็คงจะกลับบ้านโดยรถไฟเนี่ยแหละ เดี๋ยวเราก็คงจะนั่งเรือข้ามฟากไป แล้วก็ขึ้นรถไฟกลับไปวงเวียนใหญ่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวอยากจะสรุปรายละเอียดไว้สักนิดนึงว่า เอ่อการเดินทางของเราทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่เอ่อสถานีรถไฟวงเวียนใหญ่อะจนไปถึงเอ่อจนไปถึงไปเที่ยวทั้งหมดของวันนี้นะครับผมเราใช้เงินต่อคนไปเนี่ยหกสิบเจ็ดบาท เพราะว่าค่าโดยสารส่วนมากก็จะสิบบาทสิบบาทสิบบาทนะค่ารถไฟก็สิบบาทค่ารถสองแถวก็สิบบาทนะครับเอ่อทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะเที่ยวเยอะกว่านี้ เพราะว่าอันนี้เนี่ยรถไฟที่ผมนั่งมาเนี่ยเป็นรถไฟรอบบ่ายสามโมงครึ่งเนี่ยเป็นรอบสุดท้ายแล้ว เป็นรอบสุดท้ายแล้วก็คือถ้าอยากจะเที่ยวอัมพวาซึ่งมันเป็นตลาดช่วงช่วงบ่ายถึงค่ำอ่ะ เออเราจะกลับแบบแบบที่ผมทำเนี่ยไม่ได้นะครับผมโดยที่ถ้าเกิดผมแนะนำนะถ้าคุณอยากจะเที่ยวทั้งอัมพวาแล้วก็ดำเนินสะดวกเนี่ย ผมคิดว่าคุณควรจะต้องเอ่อขึ้นรถไฟจากวงเวียนใหญ่เนี่ยรอบตีห้าครึ่งอาจจะเช้าสักนิดนึงนะแต่ว่ามันจะทำให้คุณเนี่ย เอ่อมาถึงแม่กลองเนี่ย ตลาดร่มหุบเนี่ยตั้งแต่แบบ แปด แปดโมงกว่าเก้าโมงเลยอ่ะซึ่งซึ่งมันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถไปเดินตลาดเช้าดำเนินสะดวกได้ก่อนนะครับแล้วก็มาเดินตลาดร่มหุบด้วยได้นะครับผมแล้วจากนั้นเนี่ยช่วงบ่ายคุณก็ไปเดินอัมพวา แล้วก็ถ้าเกิดคุณจะอยู่ อยู่ที่อัมพวายาวยันเย็นยันมืดแต่คุณจะกลับกรุงเทพอย่างเงี้ยเขาก็จะมีรถตู้นะครับผมเออนี่ผมจำราคาไม่ได้แต่ว่าเออเขามีรถสำหรับคนที่เดินทางแบบไม่ใช่รถยนต์เนี่ยเขาก็จะมีรถตู้บริการอยู่ นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับผมจะเอ่อเป็นประโยชน์แล้วก็ให้ความบันเทิงกับผู้ชมทุกคนนะครับยังไงฝาก subscribe ด้วยนะครับผมกดไลค์ด้วยยิ่งดีเลยถ้าเกิดคุณชอบคลิปของเรานะครับผมอ่าแล้วก็อย่า อย่าลืมติดตามชมคลิปหน้าคลิปจะถัดไปของเรานะครับผมเราจะพยายามทำคลิปมานำเสนอมา สร้างความบันเทิงกับทุกคนเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากที่รับชมครับ